สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อยู่กับน้องส้มในรายการมิตซูนานาพาชมค่ะ แน่นอนวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ แขกรับเชิญค่ะ ปิ้งปอง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับ
ค่ะ
เอฟ อีกเช่นเคยนะคะ สาขาพยัคฆภูมิพิสัยค่ะ
ค่ะพี่เอฟ
วันนี้ขอบคุณน้องส้มมากๆนะคะ ที่ยินดีต้อนรับพี่อีกแล้วนะคะ ให้เป็นแขกรับเชิญนะคะ วันนี้
แน่นอนค่ะพี่เอฟค่ะไหนๆเรามาถึงที่สาขาพยัคฆภูมิพิสัยส้มอยากให้พี่เอฟแนะนำตัวข้างหลังเราหน่อยได้ไหมคะอะไรเอ่ยปิ้งป่องปิ้งป่องปิ้งปิ้งกริ๊ง
ข้างหลังเรานี้เลยใช่ไหมคะ ตัวนี้คือ Mitsubishi Triton Ralliart นะคะ
ค่ะอืม
แต่งซิ่งสี่ประตูเตี้ยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะ ด้านหน้าลูกค้าจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้านะคะ พร้อมตัวอักษร Ralliart นะคะ พร้อมขอบตัวกันชนหน้าสีแดงนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น
ค่ะ
คือมองมาจากด้านหน้าขับมาคือเห็นเลยว่าเนี่ยคือ
ค่ะพี่เอฟ เรียลิอาร์ต
Ralliart ใช่
ใช่แล้วค่ะไม่พอนะคะพี่เอฟค่ะมีอะไรอีกคะ
นะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ด้านข้างจะเป็นล้อแม็กสีดำค่ะน้องส้ม ล้อแม็กแต่งซิ่งแบบสวยๆสีดำเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมกับตัวตัวแผ่นกันโคลนนะคะเป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ
ปกติเราก็จะเป็นสีดำใช่ไหมคะน้องส้ม
โอ้โห
ตัวนี้จะมาเป็นสีแดงเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้อารมณ์แบบว่าสไตล์รถแข่ง Ralliart อะไรประมาณนี้ค่ะน้องส้มปลุกจิตวิญญาณสาวก Ralliart แล้วกันนะคะ ด้านข้างนะคะ สไตล์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ Ralliart นั่นเองนะคะ ซิ่งๆเลยไม่ต้องไปแต่งด้านนอก
ซิงซิง
ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าได้
ภูมิใจนำเสนอนะคะพี่เอฟค่ะ
ใช่ค่ะน้องส้ม
กันโคลนด้านหลังของเราค่ะ
กันโคลนด้านหลังก็ยังเป็นสีแดงนะคะน้องส้มแล้วก็
พร้อมสัญลักษณ์ Ralliart นะคะพี่เอฟคือขับตามหลังมาแน่นอนค่ะต้องเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังลูกค้าจะรู้เลยว่าเนี่ยคือ Ralliart นะคะ
สุดยอดค่ะ
ด้านหลังตัวเปิดท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำให้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมตัวสติกเกอร์ Ralliart ให้เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นสไตล์แบบรถแข่งนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้เออนะคะ
ค่ะ
ด้านข้างก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเพราะว่าถ้าทำมาคนละแบบก็จะไม่เป็นแบบเดียวกันนะคะ ก็ต้องเป็นเป็นลายเดียวกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้คือสไตล์รถคือเก๋อะน้องส้มไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมอะไรแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้างนงข้างนอกก็ไม่ต้องไปใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมล้อแม็กลูกค้าก็ได้ไปแล้วนะคะ ได้เป็นแม็กสีดำด้วย ตัดกับตัวสีรถสีขาวด้วยเลยนะคะน้องส้มตัวนี้ได้พร้อมกับตัวกระจกมองข้างสีดำด้วยนะคะ คือสวยๆเลยเก๋ๆ
ค่ะพี่เอฟค่ะพี่เอฟ
แล้วก็มือจับเป็นสีดำนะคะเปิดเข้าไปแบบนี้เลยฟ้าบอ่าด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา ตัวนี้จะยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะน้องส้ม
ค่ะ
ให้อารมณ์การขับขี่แบบว่าสไตล์รถรถแข่งเลยอะเข้าเกียร์สนุกเลยนะคะไม่ต้องไปแบบว่าขับออตรงออโต้อะไรนะคะใช่อันนี้ก็ตัวสี่ประตู
<laughs>
Ralliart นะคะเราก็จะมีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้คุณลูกค้าด้วยนะคะน้องส้มตัวนี้ได้ไปเลยนะคะ พร้อมประกันภัยและฟรีค่าจดทะเบียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ภายในก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยนะคะแล้วก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะตัวนี้ที่สำคัญรุ่นนี้ที่แถมเป็นเบาะหุ้มหนังให้ด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้ยังจะเป็นเบาะผ้าอยู่แต่ว่าอันนี้จะหุ้มเบาะหนังให้ลูกค้าฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะพี่เอฟค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าไม่พอแถมจอให้อีกด้วยเป็นจอ Android นะคะขนาดประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วกันเลยทีเดียว
อือหือ
นะคะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Mirror Link กับ YouTube ได้เช่นเดียวกันนะคะน้องส้มอันนี้แถมให้ลูกค้าไปเลยจุกๆนะคะคือที่สุดแล้วในตัวแบบว่าจิตวิญญาณแห่งชัยชนะของตัว
สุดยอดไปเลยค่ะ
Ralliart นะคะน้องส้มคือซิ่งๆเลยกันชนด้านหน้านะคะแล้วก็กระจังหน้าสีดำตัดกับสีขาวคือสวยนะคะบอกเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ คันนี้ก็คือแต่งซิ่งสบายเลยนะคะ
สบายค่ะน้องส้มคือใส่นิดๆหน่อยๆติดฟิล์มก็สวยแล้วค่ะตัวนี้แค่ติดฟิล์มก็สวยแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะพี่เอฟค่ะ ไม่พอสี่ประตูอีกต่างหากเลยนะคะคันนี้
ใช่ค่ะได้เป็นสี่ประตูราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะลูกค้าไม่
เท่าไหร่คะ
ไม่ถึงแปดแสนนะคะตัวนี้อยู่แค่
โอ้โห
เจ็ดแสนห้าพัน บาท
โอ้โหพี่เอฟค่ะ
เจ็ดแสนห้าพัน บาทใช่ลูกค้านะคะถ้ามีเงิน ห้าพัน คือออกได้เลยมีเงิน ห้าพัน ออกได้เลยใช่
ไม่ได้โมใช่ไหมคะ
ไม่ได้โม้ค่ะถ้าลูกค้าสนใจต้องทักสอบถามน้องแอดมินแล้วบอกว่าพี่ขอให้เซลล์ เอฟ ดูแลหน่อย
ได้เลยค่ะพี่เอฟค่ะค่ะหนูจะไปกดเงิน
จัดให้เลยนะคะ โอ
ห้าพัน
้
มาออกคันนี้ค่ะพี่เอฟค่ะ
ได้ค่ะน้องส้มน้องส้มยังไม่มีรถ
เซ็นเซ็นเซ็นวันนี้เลยนะคะเซ็นวันนี้เลยค่ะก็คือแบบรวดเร็วทันใจอยากเอาไปขับพรุ่งนี้แล้วได้ไหมคะพี่เอฟ
เซ็นสัญญาวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่อนุมัติ ได้ค่ะจัดให้ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ถึงที่เช่นเดียวกันนะคะ
ได้เลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
พร้อมวันนี้เอกสารพร้อมวันนี้เซ็นให้วันนี้เลยนะคะ
เอาออกเย็นนี้เลยได้ไหมคะ
ออกเย็นนี้เลยพี่ขอติดฟิล์มให้ก่อนแป๊บนึงนะชั่วโมงหนึ่ง
ได้เลยค่ะพี่เอฟเดี๋ยวพอดีไปกดเงินเลยนะคะก็
<laughs> ได้ค่ะ
วันนี้นะคะเราให้พี่เอฟพาชมตัว TRITON สี่ประตู Ralliart คันนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมตัวไหนนะคะอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube ของเรามิตซูนานามหาสารคามนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยและติดตามเราได้ที่แฟนเพจทั้งสามสาขาเลยยังไงติดตามชมกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยววันนี้น้องส้มกับพี่เอฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ